สนับสนุนโดยยาแคปซูลเพชรนาลีโดยปานาโอสถ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช้าวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในบรรยากาศของการร่วมเฉลิมฉลอง พระชนมายุ 5 รอบนะคะ หรือว่า 60 พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ในบรรยากาศที่ร่วมเฉลิมฉลองแบบนี้มีหลายนิทรรศการเหลือเกิน มีหลายงานเหลือเกิน แต่ว่าไก่มีหนึ่งนิทรรศการที่เราและคุณผู้ชมไม่ควรพลาด ไปได้เลยนะคะที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมนะคะ ชื่อของงานนิทรรศการในครั้งนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันจดจำเพื่อไปให้ถูกงานนะคะ ชื่องานนิทรรศการที่ไม่ควรพลาดคือศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจ สิรินธรพินิจราชกรณียานุการนะคะ จัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่วังสระปทุมนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า คุณชมแล้วคุณจะรู้สึกลึกซึ้งเห็นถึงความที่มีพระเมตตาของพระองค์ แล้วก็จะจดจำได้อีกยาวนานที่สำคัญภูมิใจที่เราเป็นคนไทยเชิญรับชมค่ะ
ค่ะ
คือหนังสือที่
นิทรรศการศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจสิรินธรพินิจราชกรณียานุการ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงบำเพ็ญเพื่อชาติบ้านเมืองและปวงชนชาวไทย ตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ และสาธารณสุข วัฒนธรรม และการสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ซึ่งเมื่อเดียได้เดินชมอย่างละเอียดก็ทำให้รู้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงทำงานหนักแค่ไหนเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ
ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน
นอกจากนี้ยังมีการแสดงพระราชประวัติตั้งแต่ทรงพระเยาว์พร้อมถ่ายทอดพระจริยวัตรที่งดงามซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีผ่านสิ่งของสะสมส่วนพระองค์
ดูแล้วอ่าน ข้อความที่เขียนบรรยายไว้เนี่ยจะได้เห็นถึงพระอุปนิสัยของท่าน
ค่ะ
ว่าทรงเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะคะ ทรงสนพระทัยในทุกๆด้าน อย่างทรัมเป็ตองค์นี้
ค่ะ
คือทรัมเป็ตองค์แรกที่ทรงซื้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระอาจารย์ก็ทรงซื้อทรัมเป็ตราคา 1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 บาท มาเพื่อเริ่มต้นเพราะท่านรับสั่งว่าไม่แน่ใจว่าจะเป่าได้ไหมถ้าซื้อของแพงๆมาเนี่ยไม่ได้ใช้ก็เสียดาย
ค่ะ โอ้
ฉะนั้นเป่าเป็นซะก่อนค่อยไปซื้อของดีๆมา อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ต้องโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ไปเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่เคยทรงทิ้งการศึกษาอย่างทรงเรียนที่จุฬาเนี่ยก็จะให้พระสหายเนี่ยอัดเทปแล้วก็ส่งไป หลังจากตามเสด็จเยี่ยมราษฎรมาแล้วก็จะทรงฟังเทปที่ทรง อัดไว้ซึ่งเทปสมัยก่อนก็ไม่ค่อยชัดอ่ะท่านไม่ได้เข้าคลาสแต่ท่านได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ว้าว
ทรงใช้เวลามากกว่าคนปกติเยอะอย่างคนอื่นเนี่ยได้ไปเที่ยวไปอะไรท่านเยี่ยมราษฎรกลับมา
ค่ะ
ฟังเทปว่าครูสอนอะไรไป
แล้วเทปนั้นเห็นบอกว่ามีการตั้งชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นเทปคาสเซ็ตเล็กๆท่านก็จะเรียกเทปพวกนี้ว่าเทปาจารย์
ค่ะ เทปาจารย์
เพราะท่านเรียนจบมาได้โดยเท
อ๋อ
ปที่อาจารย์อัดคำสอนของอาจารย์
สิ่งที่เดียประทับใจอีกอย่างก็คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายประหยัดอดออมของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ไม่เคยทรงทิ้งสิ่งของและใช้ของทุกอย่างอย่างคุ้มค่าอาทิปากกาที่ใช้ทรงงานพระองค์ก็จะใช้จนหมึกหมดจึงเปลี่ยนด้ามกระเป๋าที่ทรงใช้งานใช้จนขาดจึงเปลี่ยนใบและของต่างๆที่ทรงใช้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็ยังทรงเก็บไว้
อย่างดินสอสีเทียน
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นี่คือของที่ทรงใช้เมื่อเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดายังทรงพระเยาว์มาก
ค่ะ
แต่ก็เก็บไว้
ค่ะ
อย่างดินสอเห็นไหมคะแท่งเล็กๆเนี่ย เมื่อก่อนนี้จะมีที่ต่อดินสอ
ค่ะ
จะใช้จนหมดต่อไม่ได้แล้วก็จะไปเบิกกับพระพี่เลี้ยงจึงจะได้แท่งใหม่มา
โอ้ เห็นบอกว่ามีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบใช่ไหมคะที่ทุกๆคนเนี่ยจะพูดถึงกันเลย
ค่ะ อ๋อคุณเหี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณเหี่ยวนี่เป็นกระเป๋า overnight bag ที่ไทยอินเตอร์ถวายมา
ค่ะ
และเวลาเสด็จต่างประเทศทุกครั้ง ก็จะใส่หนังสือ แล้วก็เครื่องเขียนกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋าใบนี้
ค่ะ
พระกระเป๋าองค์นี้แล้วก็จะถือขึ้นเครื่องก็จะส่งใช้ใบนี้เป็น10 ปี
ค่ะ
จนกระทั่งขาด
อืม
ถึงได้ เลิกใช้แต่ก็ไม่ส่งทิ้งก็เก็บเอาไว้ต้องบอกว่าถ้ากุชชี่มาเห็นต้องดีใจว่าไม่เคยมีใครใช้กระเป๋าขนาดนี้
คุ้มมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
การมาชมนิทรรศการวันนี้นอกจากจะทำให้เดียได้รู้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทำงานหนักเพื่อพวกเราชาวไทยมากขนาดไหนแล้วยังได้เห็นถึงพระจริยวัตรที่งดงามของพระองค์ในทุกๆด้านที่เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรและการประหยัดอดออมซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าถ้าใครได้มาชมนิทรรศการนี้จะรักสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสุดหัวใจแบบที่เดียรู้สึกอยู่ในตอนนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
คือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือวันแก้วส่งสุขทุกข์ทั่วทินนี้
ใครสนใจนะคะเข้าชมสามารถที่จะโทรศัพท์นัดหมายชมล่วงหน้าได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 022513999 ต่อ 201 นะคะอยู่ที่วังสระปทุมนะคะสามารถไปได้เลยนะคะก็นัดหมายเสร็จปุ๊บก็เดินทางไปได้เลย
ใช่ค่ะมาช่วงหน้ากันดีกว่านะคะเปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์กันเลยนะคะผู้หญิงหลายคนเนี่ยจะพยายามสวยให้จับใจผู้ชายแต่
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเขามองส่วนไหนของผู้หญิง
โอ
มอง้แบบ
มองว่าสวยเหรอ
มองแบบแวบแรกอะไรอย่างงี้ป่ะ
มองว่าประทับใจมองว่ามันใช่เลย
อ๋อ
ติดตามให้ดีค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่แทนตัวเองว่าฉัน คุณเป็นคนอารมณ์ดี มีความเป็นผู้นำสูง และมักจะทำตัวน่ารัก